สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาลงพื้นที่ วิสาหกิจท่องเที่ยว ชุมชนตำบลถ้ำรงฮะหรือว่า ท่องเที่ยวชุมชน ถ้ำรงแล้วกันนะครับ สั้นๆ อยู่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ออกจากเมืองมาแค่สิบกิโลเองครับ ตอนแรกผมนึกว่าอยู่ไกลๆปรากฏว่าอยู่ริมถนนเพชรเกษมเลยครับนี่ฮะ ตรงนี้ฮะตโนด restaurant ครัวกลางตโนดนะครับ วันนี้ก็มี local chef นะคุณป้า อันนี้นำแบบของเราครับ จะทำขนมตาลโตนดคุณป้าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
จ้ะป้าชื่อปทุมขันตีชื่อเล่นว่าป้าเทียบ
ครับ
จ้ะ มาทำขนมตาลสอนให้เขาทำขนมตาล
คุณป้าทำขนมตาลมานานยังครับเนี่ย
ก็ ก็นานแล้วสิเพราะว่าตั้งแต่สาวๆมาตอนนี้แก่แล้วอะก็ทำมานานแล้ว
<laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองนะครับ โอ้โห ต้องแกะอย่างนี้ก่อน
จ้ะต้องต้องลอกบางๆซึ่งเขาจะไม่ติดเนื้องั้นเราทำกันเนี่ย
เกิดมาคุณป้าก็เห็นทำขนมตาลแล้วใช่ไหมฮะ มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแฟนรายการทุกท่านที่มาเที่ยวที่ ท่องเที่ยวชุมชนถ้ำรงนี่นะครับ ก็จะได้ทำขนมตาล ส่วนผสมลูกตาลแป้งอะไรคะเนี่ย
เจ้า
แป้งข้าวเจ้าน้ำตาลเกลือน้ำกะทิ ตาลโตนดมะพร้าว นี่ฮะ ฝั่งรอก็มีแปรรูปฮะ สบู่ลูกตาลนี่สบู่ลูกตาล ตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับ Local Chef Thailand เชฟชุมชน
อันนี้ตาลอ่อนที่ใช้ตาลอ่อนนี่คือเราเอามาแกงพอแก่หน่อยมาทำลูกตาลลอยแก้วหรือลูกตาลเฉาะ
อ๋ออ่าลูกตาลเชื่อมใช่ไหมอันนั้นคืออีกแบบ
แล้ว เออเออ แล้วเม็ดข้างในนี่
อ่าอ่านี่นี่มันมี
ไป หมกงอกทำตาลเชื่อม
ฮะ
นี่ทำตาลเชื่อม
เพาะผ่าตาล
ไม่เหยียบ
เขาบอกมี นี่
ขั้นตอนยีตาลนะฮะ ยีตาลยีเข้าไป ยีเข้าไป นี่ฮะ ยีตาล เรายีเข้าไป น้องกิฟโอเลเล็บพังหมด หลายพันนะ หลายพันนะ หลายพัน หลายพันนะ หลายพัน
เห็นเม็ดอย่างเดียวเนื้อยังไม่เห็นเพราะยังไม่มี ยังไม่มีเนื้อทำเลย
นางแบบของเรา
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
เหมือนเราซักผ้าใช่ไหม ไม่
เดี๋ยวเราลองจับดู
วันนี้ค้างไม่ใช่ไหม เดี๋ยวท่านนั้นจะให้ไปที่บ้านอยากดูไอ้เม็ดขาวที่งอกดูจ้าไว้
โอ้โห นี่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตาลดี ตาลตุก
<laughs> มัน
ฝอยทอง
มันเป็นฝอยแล้ว แล้วยังไงเนี่ย แล้วฝอยเนี่ยไปทำอะไรฮะเนี่ย คุณป้าฝอยไปทำอะไรคะ
ปล่อยอะไม่ได้ใช้แต่ถ้าหากว่าเป็นใยไต ในพวกต้องฟอกกัดขาวอะ
อ๋อเราเอาแค่สีกับน้ำมัน
จ้ะเอาน้ำแค่นี้อย่างเดียว
อืม
เอาน้ำกับกินเหรอ
เนี่ยปล่อยท้อง
เอาน้ำกับกิน
ฝอยทองบอก
ค่ะ
อ่าแล้วก็สวนอุตสาหกรรมเรียกว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอกำลังคิดค้นเรื่องไปทำผ้าเส้นใยตาล
อืม
เดี๋ยวจะไปไหนก่อน
อ่ะชิมชิมชิมหน่อยชิมหน่อยเอามา
น้ำไปที่บ้าน
นี่เจ้าตาลครับเจ้าตาล
เจ้าตาลเชื่อม
ไปที่ไหนก่อน
เดี๋ยวไป
เดี๋ยววันนี้จะมีโอ้โห
จะพา ดูไอ้
อันนี้ก็คือที่อยู่ข้างในใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้นี่ต้องต้องไปแช่น้ำก่อนอ่าหนึ่งเดือน
น่าจะทำว่าวหรือเปล่า
แล้วเอามาขึ้นบกมาเพาะงอกอีกสองเดือนนะครับ
เพื่อได้เจ้าตาลอ่อน
อ่าแล้วก็มาทิ้งไว้อีกทิ้งไว้อีกประมาณสี่ห้าเดือนจนจนเป็นถ้าเกิดเนื้อจาวข้างใน
ชิมเจ้าตาลฮะ
จะถ่าย คุณจะถ่ายรูป
อ่า
นุ่มหวานอร่อย
เดี๋ยวแบบอธิบายไม่เข้าใจเดี๋ยวแบบให้ไปที่บ้านไปดูจะเอาที่ช็อปไปเข้า
อืม นุ่มหวานอร่อยหวานไปเลย อืม
บ้านนี้ครับอันนี้กระบวนการกรอง
อ่าเสร็จแล้วก็ดีเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวกรองกรองกรอง
กรองกรองครับ เพื่อเป็นการแยกน้ำแยกน้ำก็แยกเนื้อออกจากกันนะครับ เนี่ย
เออเอออะไรสินค้าเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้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  หนูทิพย์ถือลูก
อ่า นี่ครับกรองก่อนนะครับเพื่อให้แยกแยกกากพวกอ่าเส้นใหญ่ออกก่อน
นี่คือเอาน้ำกับอะไรครับ
อันแยกเดี๋ยวเราจะแยกน้ำแยกเนื้อเพื่อให้ได้เนื้อตาลตัวนู้นต้องทิ้งไว้หนึ่งวันนะ
ถึงจะได้เป็นออกมาเป็นแบบนั้นโอ้โห
อ่าถึงจะได้เป็นเนื้อนี้
อันนี้เราทำรวบรัดที่ทำนี่คือรวบรัดให้ดู
อ่าอันนี้คือทำกระบวนการให้เห็น
ทำขบวนการให้เห็นว่า
ให้เห็นอ๋อ
กองแบบนี้ก่อน
ว่ามันเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปตั้ง
ใครที่ซื้อ
วันหนึ่ง
ขนมตาลทานนี่ก็ให้รู้เลยนะครับว่ามันทำยากมาก
ทำยากครับไม่ใช่ง่ายๆ
โอ้ตาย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 
เนี่ยเอาไปเทียบกับ
อ่านี่คุณป้าก็มัดครับเพื่อนๆมัด
ทิ้งไว้หนึ่งคืน
มัดทิ้งไว้หนึ่งคืน
ให้น้ำนี่เสด็จหนึ่งคืนก็เอามาใช้ได้เป็นเนื้อแบบที่ทำขนมตาล
เพื่อเพื่อให้ได้เนื้อใช่ไหมฮะโอ้โห
เอาน้ำออกให้น้ำเสด็จแล้ว
บีบไม่ได้เหรอคุณป้าบีบ
ถ้าบีบแล้วมันจะแบบเนี่ยมันเนื้อมันจะออกด้วยอ่ะ เดี๋ยวเนื้อจะทะลักออกได้
โอ้โห
กระบวนการ
เยอะอ่ะเยอะเยอะ อ่านี่เปียก
อันนี้หยอดแล้ว
อันนี้คือผสมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ผสมอ่า
ผสมเลยนะครับเอาทั้งหมดนี้ผสม
ส่วนผสมภาษาอธิบายให้อาจารย์ฟังส่วนผสมนี้อะไรบ้าง
อ่ามีส่วนผสมอะไรบ้างจ๊ะ
ส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเจ้าเนื้อตาล
ครับ ฮะ
น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะทิ แล้วก็เกลือนิดหน่อย
เกลืออ่ะ
กะทิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่าง
กะทิเนี่ยต้องเป็นกะทิที่ว่าคั้นคั้นใหม่คั้นสดนะกะทิกล่องไม่ได้นะ อ่า
ว้าย
ที่กล่องไม่ได้
เยอะเยอะเยอะมาก อ่ะหยอดอ่ะเอามะพร้าวนี่จากที่ไหนครับ
ของเขาเขาน้ำหอม
เอาทึกๆในส่วนนะครับ
ในสวนเนี่ยน้ำหอม
อ่านี่ก็ทั้งปลูกทั้งที่นี่ก็ปลูกทั้งตาลทั้งมะพร้าว
อ่ะมองกล้อง
อร่อยมาก มากไหม
คุณป้ามองกล้องหน่อยครับหนึ่งสอง
นะฮะ นะฮะขอบอกเลยนะครับว่าท่องเที่ยว ชุมชนถ้ำลงนี้ไม่ธรรมดานะครับทำ
ต้องศาสนานะ
ทำเอ่อ
มีช่องด้วยมีช่องด้วยครับ
ไม่เขาทำ Google My Business
อ๋อทำกูเกิล
โอ้โหแน่นอนมากเลยอ่ะ
เข้าไปดูดู
ทำไมเป็นบ้านว่าวอ่ะ
มันมีมีหลายที่ อ่า
โอ้โหสี่พัน
อ่า อ่าสี่พัน
คน search สี่พันต่อเดือนนะครับ มาดูรายงานนิดนึง
อ๋อต้องดูไงผมไม่รู้ผมก็ทำ
อ่าเดี๋ยวแนะให้เดี๋ยวแนะให้
อ๋อได้ได้ครับผม
เห็นไหมคนจะมาจาก Google Map สามพัน กว่า
อืม
มากกว่าการ search ทีนี้
คุณ
นะ
ทีนี้ท่านต้องทำงี้
ไอ้น้องเล็กน้องเหลียงกลับไปก่อนนะเพราะว่า
แชร์โพสต์จากตรงนี้
อ๋อแชร์โพสต์ตรงนี้อ๋ออ่าตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวต้องให้
อืมใช่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแนะให้ เดี๋ยวแนะให้ เดี๋ยวแนะให้แฟนเพจ
ได้ได้ครับ
หลักการเดียวกันแต่ว่าแฟนเพจมันลง
อืม อืม
Facebook ใช่ไหมแต่อันนี้มันลง
ใช่
Google
ใช่แต่มีคนดูอ่ะเยอะมากแล้วก็โทรมาสอบถามแล้วก็ที่เขาปักหมุดไว้เขาก็มากันเองรู้สึกว่าเสาร์
อืม
อ๋อ
อาทิตย์ผลตอบรับดีลูกค้าเยอะขึ้นอ่าจากสอบถามเขาก็สาย
อันนี้เป็นเป็นเกมของ Google ดีมาก
อ่าอ่า
มาถูกทางแล้วครับ
ครับ
โอ้โห เป็น ถือว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยวแรกที่
<laughs>
ใช้ Google My Business ก็ว่าได้นะ ในเมืองไทยเท่าที่ผมเห็นนะ
ครับ ครับ
เยี่ยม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 
บ้านว่าวนี่เสาร์อาทิตย์มีคนมาทำทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ปักหมุดให้ทุกที่เลย
คือท่านเป็นคนปักเอง
ครับผมปักหมุดไว้ให้
โอ้โห
ก็เสียสละเวลานิดนึงเวลาคนมาสอบถามก็อ่ะ
เขาจะได้มาเดิน
ก็
เอาละและแล้วก็ยืนยันสิทธิ์เอง
ใช่ครับ อ่าก็ ขึ้นมา
นี่ก็เขาก็ได้ใช้ Google Map ในการโปรโมทด้วยครับนี่ถือว่าสุดยอดมากครับ
อ่าใช่ อ่าแล้วก็มีภาพ
นี่ฮะเชฟชุมชน บ้านไร่สะท้อนตำบลทองนี่คือตรงนี้เลยป่ะครับที่เรายืนเนี่ยตรงนี้ที่เรายืนเนี่ย
บ้านไร่สะท้อน ตำรวจ ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ครับก็เข้าไปดูรูปลูกค้าจะเข้าไปดูรูปก็ปุ๊บไปดู
อ่าเราเข้าไปดูรูป
ก็มีอาหารมีลูกค้ามาคนมาทำกิจกรรมผมก็ลงไป ก็สื่อภาพอันนี้ภาพภาพจริงๆที่ที่เราทำกิจกรรมตรงเนี้ย
ครับ
ก็สื่อออกไปลูกค้าก็สนใจมีเรื่องของอาหารกิจกรรมการทำขนมตาลมีเชฟชุมชนอะไรเงี้ยครับมีโฮมสเตย์
อืมอืม ไหนดูรีวิวหน่อยครับรีวิว
ดูไงอาจารย์
รีวิวนี่อ่ารีวิวดูคนรีวิว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
นี่ฮะ
อ๋อ
นี่ไงโอ้โหคนรีวิวเยอะนะ
อ๋อ อ๋อครับผม
คนรีวิวเยอะนะ
นี่ครับ อ๋อมันขึ้นเนี่ยผมไม่เคยค้นหา
โอ้โหหอม
ร้อน
อันเดรีย เมทราโนนะครับท่านใช้เวลา
ผมไหม
ยกเลยยก ร้อนนะเทียบ
ถ่ายถ่ายแล้วนะ
โอ้โห หอมอย่างแรง อ่านี่ฮะ